เออ ฮัก ฮัก อ่ะ
One, two, three.
One, two, three. มาเด้อจ้า มากินนำกัน มื้อนี้บ่มีข้าวหรอก
ไม่กินข้าว
ป๊าด เห็นกุ้งสดๆ แบบนี้ เปลี่ยนใจจากสิไปกินข้าวอยู่ร้านอาหาร พ่อใหญ่ว่าเฮ็ดแนวกินกินซะเถอะ เอา ได้หมึกกระดองมาพร้อม จะทำหมึกมะนาว อยากกินหมูมะนาว พ่อใหญ่ก็อยากกินปลาหมึก เอา มันสิหลายอย่างโพด ช่วงไดเอทกินนิดเดียวก็พากันอิ่มแล้ว
โคเล่โคเล่ เสร็จแล้วปิดกล่องพักไว้ก่อน ล้างปลาหมึกด้วยน้ำส้มสายชู มันจั่งบ่คาว ต้มน้ำฮ้อนๆ แล้วก็ไปลวก
เสร็จแล้วก็เอาไปน็อกน้ำแข็ง อันนี้เอิ้นกุ้งแต่ง แต่งตัว พ่อใหญ่แต่งข่อยดีดี แต่งให้เฮ็ดนั่น แต่งให้เฮ็ดนี่ ทอดกระเทียมเด้อพะนะ เฮ็ดไปเฮ็ดมาจั่งใดเป็นกุ้งอบกระเทียม ปานสิว่า ใกล้เสร็จแล้วนะ ย่างมานี่กันนะ อีพ่อพญา ถือกล้องซอยกันนะ เฮ็ดผู้เดียวเมื่อยเด้อ ใกล้สิแปลงร่างแล้วจ้า มาจัดจานปลาหมึกต่อบัดนี้ เสร็จแล้วจ้า หมึกมะนาว แกล้มกับคะน้ากรอบ
ไม่กินข้าว
ว้าว มื้อนี้วันเกิดพ่อใหญ่จ้า เลยได้พ่อใหญ่เป็นพิเศษ มาเด้อ มากินข้าวนำกัน ได้กุ้งอบ แล้วก็
Okay.
ปลาหมึกบักนาว มื้อนี้เฮ็ดปลาหมึกบักนาว บ่แม่นหมูบักนาวเด้ กินแล้วพ่อใหญ่ ใส่เลยนี่ผักเจ้า จับเลย
ดูคนไทยมา
แกะกุ้งให้สามีกันเด้อ
คุยสิอะไรพอมา
Happy birthday to you. คะน้ากรอบ
ไปนี่ ขึ้นดิงฮ่าฮ่าเท่
ไปนี่หัวกุ้ง กินเลยนะนี่กุ้งเนี่ย ไอ้ไม่กินนะ
โอ้ย
ผัวกินโต เมียกินหัว เลิศปะล่ะ เลิศปะล่ะ กุ้งสดข่อย อันนี้ไปซื้อมาแบบว่าตัวหวายๆ ได้เนี่ย ไม่ได้กินกุ้งดิบนานแล้ว ฮะ กินเลย ผัวก็อยากให้เมียกิน เมียก็อยากให้ผัวกิน ข่อยบ่มักกินกุ้ง ตกกุ้ง โอ้ย หวานคัก
อิ่มแล้วจ้า ตัดฉากมาพ่อใหญ่เป่าเค้ก
Ready?
โอเค
One, two, three.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday to Papa. Happy birthday to you.
อ่ะ kiss ป๊าป๊า first kiss ป๊าป๊า first. Happy birthday.
Yay.